เอาเอาเอาพี่เลี้ยงพ่อขับรถออกไปแล้ว วันนี้วันเสาร์เนี่ยบ่ายสองแล้วเนี่ยป้า เบรกเบรกเบรก
<laughs> ดูสิโอ้พ่อว่าจะแกล้งลืมสักหน่อยเว้ยโอ้อุตส่าห์วิ่งตามเว้ย
อีพ่อคือพ่อถามผมเดี๋ยวเนี่ย
อ่ะพ่อถามละ
ไปนั่งละเนาะ
น่ะเอ้ยอยากไปด้วย เออ ขึ้นทางไหนดีดูขึ้นทางไหนดี
ทางไหนก็ได้พ่อขอให้ผมได้ไป
ครับครับครับอ่ะโอเคโอเค อ่ายกดัก <laughs> เลี้ยงครับไปไหม ไปไหมลูกไปสวนไหม
ไปครับรอก่อน
มาเร็วมาเร็ว ไปไหมลูกไปสวนไหมครับ
ไปครับ
รัน เอ้ยพี่โอเลี้ยงเก่งแล้วครับผม
เรียบร้อยครับ
เออ ครับ ครับ ครับผม เออ
ไอ้สนแม่แล้วพ่อ
พี่โอเลี้ยงเฝ้าน้องไว้ด้วยลูกเด้อเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับผม
เอออย่าให้ไปเที่ยวไกลนะลูกนะเดี๋ยวจะลำบากพ่อกับหนูนะ
ผมจะดูแลอย่างใกล้ชิดกับแม่
<laughs> โอเค กว่าจะได้ไปใจเกือบขาดครับวันนี้
<laughs>